ศิลปินเก่าระดับตำนานนำโดย กบทรงสิทธิ์รุ่งนพคุณศรี ฟอร์ดศพชัยไกรยูนเสนและอุ้ยรวิวรรณจินดา แท็กทีมร่วมงานแถลงข่าว Hope for Hunger Charity Night Talk and Concert คอนเสิร์ตการกุศลระดมทุนครั้งใหญ่ เพื่อช่วยเหลือภาวะขาดแคลนอาหารที่เกิดขึ้นจากภาวะโลกร้อนในประเทศเอธิโอเปีย เคนยาและโซมาเลีย งานครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือของสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ซึ่งร่วมมือกับบริษัทเทลทูเทลจำกัดนำโดยคุณสินีนาฏเองตระกูล เรียกได้ว่าเป็นวาระงานกุศลระดับนานาชาติโดยทั้งสามศิลปิน กบฟอร์ดอุ้ย ได้มาโชว์มินิคอนเสิร์ตเพื่อเป็นการเรียกน้ำย่อย พร้อมชวนแฟนๆ และคนไทยมาร่วมซื้อบัตรคอนเสิร์ตในครั้งนี้ กบทรงสิทธิ์กล่าวว่า ดีใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานในครั้งนี้ และทำให้ได้รู้ว่ามีคนกว่า ยี่สิบสาม ล้านคนในประเทศเอธิโอเปีย เคนยา และโซมาเลียกำลังขาดแคลนอาหารอย่างหนักต่อสู้กับความหิวโหย และการขาดแคลนแหล่งน้ำเด็กจำนวนมากตกอยู่ในภาวะขาดสารอาหาร จึงอยากชวนทุกคนมาร่วมชมคอนเสิร์ตการกุศลกันในครั้งนี้ ฟอร์ดศพชัยเล่าว่าคอนเสิร์ตในครั้งนี้เรียกได้ว่าจัดเต็มทั้งความบันเทิงจากศิลปินกว่า เก้า ท่าน ซึ่งทุกคนที่ตั้งใจอยากมาร่วมแสดงเพื่อมอบความบันเทิง และความประทับใจให้กับทุกคนอย่างแน่นอน อุ้ยรวิวรรณบอกว่าอยากชวนแฟนๆ และคนไทยทุกคนมาร่วมโมเมนต์ความบันเทิงและอิ่มเอมไปกับการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่กำลังเดือดร้อน ในคอนเสิร์ตการกุศลครั้งนี้ซึ่งศิลปินแต่ละท่านต่างเตรียมตัวกันเพื่องานนี้ Hope for Hunger Charity Night Talk and Concert จัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพมหานครถนนราชดำริภายในงานมีแขกรับเชิญพิเศษ คุณกิติสิงหาปัตย์ข่าวสาม มิติเสวนาเรื่องสภาวะโลกร้อนพร้อมคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง นำโดย คุณสหรัฐสังคปรีชา คุณอัญชลีจงคดีกิจ คุณทรงสิทธิ์รุ่งนพคุณศรี คุณวิยดาโกมารกุลณนคร คุณชรัตน์เฟื่องอารมณ์ คุณมัมลาโคนิก คุณรวิวรรณจินดา คุณศพชัยไกรยูนเสนและทีเจเซตเตอร์ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายมอบให้ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นำไปช่วยเหลือผู้ลี้ภัยและผู้พลัดถิ่นในประเทศ เอธิโอเปีย เคนยา และโซมาเลียให้มีอาหารเพียงพอ มีความปลอดภัยและสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น